นอนนะ เฮ้อ กว่าจะเข้านอนได้เนี่ยหนูนี่ ดื้อจังเลย โอเคนะครับ นอนในนี้นะครับ ไม่ดื้อ ไม่ซน พ่อจ๋อนะ ปิด ปิด อ้วน อ้วน นั่งทำไมตรงนั้นน่ะ มาเปิด อันนี้น้ำยาที่มันไล่ยุงนะคุณโยมนะ นี่อีกอันหนึ่ง แล้วก็เปิดสวิตช์ไว้ เป็นไว้ไล่ยุง <laughs> ลงมานั่งทำไมตรงนี้ครับ ยุงไม่กัดเหรอลูก ยังไม่นอนเหรอครับ เออ อ้วนเอ้ย <laughs> วันนี้ลูกชายก็ยังไม่เข้านอนเลย ยุงมันกัดนะลูก นั่นเห็นไหม อะไรกัดนะ อะไรกัดตรงเท้าอ่ะ โอ้ ไปเข้ามุ้งได้ละมั้ง ยุงมันเยอะลูก อันนี้ไล่ได้แค่บางส่วนนะโยมนะ แต่มันก็ไม่หมดคุณโยม กลิ่นตะไคร้หอมอยู่ แต่ว่ายุงมันเยอะมาก ยุงเยอะมาก แล้วนอนนะลูกนะ นอนในบ้านปะ ไปเร็ว นอนในบ้านเร็ว ไป ยุงมันเยอะลูก ไป นะ เอางี้ก็ไปนู่นอีกแก แทนที่จะเข้าบ้านก็ไม่เข้าบ้าน อ้วนเอ้ย เอา พ่อปางมุ้งให้ เอาเร็ว ไป เอาไป เข้าไปข้างในไป <laughs> โอ้ย เร็ว เข้าไปข้างในเร็ว ยุงมันกัด <laughs> ทำไม <laughs> ออกกำลังกายลูก <laughs> มันกัดตุ๊กตา <laughs> กัดตุ๊กตา กัดตุ๊กตา <laughs> ไป เข้านอนข้างในเร็ว ดูอะไร ยุงมันเยอะ ไป อ้วนขึ้นไปกินอะไร โอ้โห ยังจะมีหน้ามากินแมลงอีก มานอนได้แล้ว แล้วมา นอนได้แล้ว มา มานอนได้แล้ว แล้ว ได้แล้ว คนเก่งแล้ว โอ้โห กินมั่มๆ เลย ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะ ท่านประธานจ๋อกินไปแล้ว เต็มปากเต็มคำเลย แมลงต่างๆ คุณโยม ถ้ามานะ <laughs> เข้ามาแล้วเสร็จเลย อ้วนเรายังไม่ยอมเข้าบ้านคุณโยม ยังไม่ยอมเข้าบ้าน เร็ว บ้านเร็ว นั่งเคี้ยวแซ่บๆ เคี้ยวเอื้องเหรอลูก ฮะ <laughs> อ่ะ อะไรอีกอ่ะ อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย อ้วน ไปนอนข้างในไป เร็ว จ๋อ อ๋อ นอนในบ้านไป อ้วนครับ นอนในบ้านเนาะ เห็นป่ะ โอ้ย เดี๋ยวนอนนะ แล้วยุงก็กัดเลยลูก จะมานอนนี้ได้ยังไงล่ะ เออ ไป นอนในบ้านไป เข้าในบ้านไหม เร็ว เข้าในบ้านไป เปิดมุ้งเข้าไปเร็ว เปิดมุ้งเข้าไป มุดไปดิ นะ ไปจะอย่างเงี้ย ดื้อเนี่ย โอเค นอนนะ เฮ้อ กว่าจะเข้านอนได้เนี่ยหนูนี่ ดื้อจังเลย โอเคนะครับ นอนในนี้นะครับ ไม่ดื้อ ไม่ซน พ่อรักหนูนะครับ พ่อรักจ๋อนะ ปิดผ้าม่านแล้วนะ ปิดมุ้งนะ โอเค โอ้ย กว่าจะเอาลูกนอนได้คุณโยม <laughs> โอเค นอนแล้วนะ นอนหลับฝันดี ถือว่าภารกิจสำเร็จ ลูกนอนแล้วโยม ขอญาติโยมจงนอนหลับฝันดี มีแต่ความสุขทุกคนทุกท่านนะ เจริญพร